ฮะ ไปหรือเปล่า เฮ้ย พวกผู้หญิงคนนั้นก็จับอยู่ในกลางนะครับ เอาเลยเนาะ เป็นไปไม่ได้ ไม่ ฮะอยู่นี่เอง นี่ เข้าใจแล้ว เอิม ไม่ใช่ก็กอดหน่อย เดี๋ยวใจเย็นไม่ต้องกอดก็ได้เข้าใจแล้วเดี๋ยวฉันจะช่วย เป็นหน้าที่ของผม ฮะ เฮ้ยเจ้าพวกนั้นเจ้ามาสไลเดอร์เฟรนฉันจะฆ่าแก ฝันไปเถอะนะเดือดเถอะ อ๋อ แปดรอบ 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 ไปกันเถอะอ๋อ ได้เลย จัดการมันย่า เฮ้ยย่า เฮ้ย ย่า นี่แน่ ย่าอ๋อ มากันเยอะจริงๆน้อยแกฉันจะฆ่าจัดแกซะดีไม่มีทางหรอก ย่า ฝันไปเถอะนะเจ้าหนูใครว่าหนูกัน นี่แน่ นี่แน่ ใจเย็นฉันได้สิอ่ะ ขยับไม่ได้เบรกอ่ะ แกฉันจะฆ่าแกอ้อนปล่อยฉันนะปล่อยฉัน เป็นขาสักทีเถอะ ตายซะ นี่แน่ นี่แน่ ขอบใจมาก ไม่มีปัญหา นี่แน่ ทำร้ายเพื่อนฉันเหรอ แกไม่ใช่คนที่มาบอลไอของฉัน ไม่มีสิทธิ์มาสั่งฉันได้หรอกแกจะมาพูดอีกเหรอ นี่แน่ อะไรกันแกร่งจริงนี่เข้ามาสิ แกเย็นฉันได้อ๋อ โดนกัดฉันไม่ได้หรอกรอบสองก็ไม่ได้ ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก นี่แหละ ปล่อยฉันนะ ไม่ปล่อย ปล่อยปล่อยเพื่อนเดี๋ยวนี้ย่า ไม่แน่นี่นะ นี่นะฮะ ขอบใจมากนะ อยากจะโดนเหรออยากจะโดนเหรอ แกไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายเพื่อนฉันได้หรอกย่า นี่แน่ เออ เอ้ยอะไรกัน ต้องใช้นี้แล้ว Header up วิสไซ RPG ยิงได้ เฮ้อทำอะไรฉันไม่ได้หรอก อยากจะโดนยิงไปถึงไหนกันเจ้าพวกโง่ <laughs> ขอบใจมากไม่มีปัญหา อีกชาร์จ วิสไซแอร์ฟินิก ไม่จริงอ่ะ ถึงเวลาเปลี่ยนเริ่มแล้ว เข้ามาเลย ตายฟุตบอล ตายฟุตอย่าอะไรกัน อย่ายุ่งกับฉัน นี่แน่ ไม่จริงนะ อย่า น้อยแก อย่า โจมตีฉันไม่ได้เลย อะไรกัน อะไรกันเป็นไปไม่ได้นี่ ใช่แล้ว แข็งแกร่งอ่ะไม่ใช่ออกมาสู้กับอย่างเดียว แต่ทุกคนนะฮะ ใช้ท่าของคาเมนไรเดอร์ X ท่านี้ กระบอง แห่งทะเลเดือด อะไรกันจะวิ่งเร็วไปถึงไหนอ๋อมันถึงไหนกัน อ๋อร้อนร้อนไม่ใช่หน้าจะร้อน ตายซะ อีกข้าไม่ตาย ข้าไม่ตาย พลังไฟแห่งกระสายเลือด อย่า เก่งมาก แจ๋วไปกันเถอะ รีบไปช่วยกันเถอะ บิวบิว ฮึด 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 อะไรกันระเบิดเหรอ ไม่น่าใช่เลยนะครับ ระเบิดที่ว่ามันเหมือนกับ creeper รีบไปกันก่อนก่อนที่จะไปไม่ทัน